รู้หรือไม่หลังจากกรมธรรม์ประกันสุขภาพอนุมัติ มันจะมีอีก แปด โรคนะคะ ที่จะต้องรอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน คือโรคอะไรบ้างไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ จะได้ทำความเข้าใจ ซึ่งกันและกันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเวลาเกิด เข้าโรงพยาบาล อันดับแรกก็คือเนื้องอกถุงน้ำหรือมะเร็งทุกชนิดนะคะ สอง ริดสีดวงทวาร สาม ไส้เลื่อนทุกชนิด สี่ ต้อเนื้อหรือต้อกระจกค่ะ ห้า การตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์ หก นิ่วทุกชนิด เจ็ด เส้นเลือดขอดที่ขา สุดท้ายนะคะ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ โรค แปดโรคนี้นะคะ จะต้องรอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ นับจากวันที่เรายื่นเสนอทำประกันสุขภาพกับบริษัทประกันชีวิตบริษัทใดก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเป็นโรคทั่วไปนะคะ ระยะเวลารอคอยแค่ สามสิบ วัน คลิปนี้คิดว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็คือแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็กดหัวใจให้กับโค้ชสุนิสาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทุกท่านทราบใน รอบถัดไปนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ